ร่วมกันสาธยายพระไตรปิฎกอันเป็นคำสอนของพระตถาคต เสมือนหนึ่งได้ เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาครับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ ทำให้เราเกิดปัญญาที่ลึกซึ้งแล้วก็ กว้างขวางยิ่งขึ้น ในพระสูตรที่เราสาธยายไปวันนี้เพียงพระสูตรเดียว ก็คือชื่อว่าภัททิยสูตร แต่ว่าใน เนื้อเรื่องหรือว่าในใจความของเรื่อง เป็น ใจความของการามสูตร อย่าปรงใจเชื่อสิบอย่าง ซึ่ง ทั้งสิบข้อ ก่อให้เกิด เรื่องราวคดีความ ทะเลาะวิวาท ไม่จบไม่สิ้นในสังคมณปัจจุบัน ทั้งสิบข้อนี้ ไม่ได้หมายความว่า ไม่ให้เชื่อ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่า ให้ปรงใจเชื่อ แต่ว่า ต้องรู้ ด้วยตนเองเท่านั้น อันนี้เป็นคำที่ยืนยันจากตถาคต ในทุกพระสูตรที่ว่าด้วยการามสูตรอย่าปรงใจเชื่อ จะแนะนำกับผู้ที่ รับฟังนั่นแหละ เบื้องต้นก็คือชาวการามะ ที่ตถาคตแสดงไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่รู้ด้วยตนเองเท่านั้น เห็นด้วยตนเองทราบชัดด้วยตนเองอย่างถูกต้องเท่านั้น จึงจะ ปรงใจเชื่อ ในสถานที่แห่งนี้ ที่บ้านเพชรบำเพ็ญแห่งนี้โดยมีดอกเตอร์แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญ เป็น ผู้อำนวยการเป็นประธาน ได้สาธยายพระไตรปิฎกได้ประพฤติได้ปฏิบัติ จนรู้ เห็นด้วยตนเอง แล้วจึงเชื่อในคำตถาคต หลายท่านในที่นี้ที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็ ที่มาเข้าปฏิบัติ ก็เชื่อเพราะว่ารู้เห็นด้วยตนเองแล้วจึงเชื่อ เมื่อรู้เห็นด้วยตัวเอง จึงเกิดความเชื่อเกิดความเลื่อมใสในปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตนั้น อย่างมั่นคง ยังไม่หวั่นไหว เชื่อมั่น ยิ่งเห็นด้วยตนเองมากเท่าไหร่ ยิ่งเชื่อมั่นมากเท่านั้นยิ่งศรัทธามากขึ้น ตัวศรัทธาจะตั้งมั่นมั่นคงอย่างรากลึก จะก่อให้เกิดความเพียร ในการที่จะประพฤติปฏิบัติ ก่อให้เกิดสติ ที่แปลว่าความระลึกได้ก่อให้เกิดสมาธิจิตตั้งมั่น แล้วก็เกิดปัญญา รู้เห็นตามที่ตถาคตได้แสดงไว้ เพราะสิ่งที่ตถาคตแสดงเป็นอักษรเป็นพยัญชนะ ในพระไตรปิฎก เกิดจาก ปฏิเวทคือผลที่เกิดจากการปฏิบัติ เป็นผลของการปฏิบัติที่พระองค์ได้รับผลแล้วประสบแล้วรู้แล้ว จึงนำมาแสดงเป็นอักษรเป็นพยัญชนะ เมื่อใดก็ตามที่เราประพฤติปฏิบัติตามอักษรหรือพยัญชนะนี้ ตามความหมายนี้ ก็ไปสู่ปฏิเวทที่ตถาคต ได้รับเช่นเดียวกัน แนวทางปฏิบัติก็เป็นแนวทางเดียวกัน กับพยัญชนะและอักษรนี้ อันนี้คือเส้นทางอย่างแท้จริง ต้องเป็นเส้นทางนี้ และหลายท่านในที่นี้โดยมีดอกเตอร์แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญ เป็นประธานนั้นยืนยันตรงกันว่าต้องคำตถาคตเท่านั้น ต้องคำตถาคตเท่านั้น มีความเห็นของบุคคลอื่นที่ยังมีโลภะโทสะโมหะแทรกอยู่ ไม่ได้ นั้นต้องเก็บออก ให้เหลือแต่คำตถาคตเพียวๆเท่านั้น มันจึงจะเป็นไปตามที่ เราทราบกันเรื่องปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท คือผลการปฏิบัติ ถ้าเกิดว่าเราตั้งปริยัติขึ้นก่อนปุ๊บ จะเกิดความเคลือบแคลงสงสัยขึ้นมาทันที ในบางเรื่องบางสิ่งบางประการ บางหัวข้อ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราเอาปฏิเวทขึ้นก่อน ปฏิเวทคือผลการปฏิบัติก็คือการที่ ตถาคตบรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือปฏิเวทผลที่พระองค์ปฏิบัติมา เมื่อมีปฏิเวท เป็นผลก็คือหลุดพ้นจากวัฏสงสาร มีพระสัพพัญญุตญาณมีทศพลญาณมีเวสารัชกรณญาณ มีศีลที่ บริบูรณ์สมาธิ บริบูรณ์ปัญญาบริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์วิมุตติญาณทัศนะอันบริบูรณ์ อันนี้คือปฏิเวท เมื่อพระองค์ได้ปฏิเวทแล้ว ก็นำมาแสดงเป็นปริยัติ ก็คือ อักษรหรือพยัญชนะ หรือความหมายที่ซ่อนอยู่ในอักษรหรือพยัญชนะ ซึ่งปฏิเวทนี้ก็เป็นแนวทางขออภัยปริยัตินี้ก็เป็นแนวทางที่จะไปให้ถึงปฏิเวท เพราะเราต้องยึดถือ ปริยัตินี้ ที่เป็นของตถาคตแท้ๆจึงจะไปถึงได้ หนึ่งในนั้นที่พระองค์แสดงไว้คือต้องรู้ด้วยตนเองเท่านั้น ว่าอันนี้เป็นอกุศลอันนี้เป็นกุศล แล้วปฏิบัติหรือละละส่วนที่เป็นอกุศล ปฏิบัติในส่วนที่เป็นกุศลอย่างนี้ เมื่อได้อย่างนี้เมื่อรู้อย่างนี้เมื่อเห็นอย่างนี้ด้วยตนเอง จะไม่ปลงใจเชื่อในสิบข้อนี้ แต่ว่า เชื่อเพราะรู้ด้วยตนเองแล้ว อันไหนที่เป็นจริง เป็นไปตามเหตุและผล จึงเชื่อ แต่คำว่าปลงใจเชื่อในสิบข้อนี้คือยังไม่ได้รู้ด้วยตนเอง ฟังตามกันมาแล้วเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปลงใจคือเชื่อหมดใจเลย ถือสืบๆกันมาเล่าลือกันมาอ้างตำราคัมภีร์ อ้างตรรกะ การอนุมาน การคิดตรองตามแนวเหตุผล เราพินิจพิเคราะห์ตามหลักการแล้วน่าจะใช่ หรือเห็นรูปลักษณะว่าน่าจะเป็นไปได้น่าจะใช่ หรือถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเราเลยเชื่อเลยนะยังไม่ได้เห็นด้วยตนเอง ยังไม่ได้พิจารณาด้วยตนเอง เพราะนั้นตัวหลักสำคัญคือต้องรู้ด้วยตนเองเท่านั้นก่อนว่า เป็นอกุศลเป็นกุศล แล้วจึงปลงใจเชื่อ ประมาณนี้ ในเรื่องของความเชื่อสิบประการนี้ ซึ่ง ถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เป็นข่าวดังมาก ต้องไม่พ้นเรื่องทองนี่แหละ เรื่องการ ไลฟ์สดขายทอง ผลปรากฏว่าซื้อกันไปเยอะแยะมากมายเพราะอะไร รูปลักษณะน่าจะเป็นไปได้น่าเชื่อถือ ฟังตามๆกันมาว่า น่าจะใช่ คิดแล้วน่าจะใช่อะไรประมาณนี้ ก็เลยเชื่อ แล้วก็เสียหายกันไปไม่รู้เท่าไหร่ ปัจจุบันก็ฟ้องร้องกัน ประมาณนี้เพราะอะไรเพราะปลงใจเชื่อโดยไม่ได้เห็นหรือรู้ด้วยตนเองก่อน หลักสำคัญเลยก็คือเขาใช้วิธีการคือ ทำให้เรามองเห็นรูปลักษณะแล้วว่าน่าเชื่อถือใช่ไหม เขาจึงสร้าง รูปลักษณ์ ต่างๆโฆษณาต่างๆเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความน่าจะเป็นไปได้ น่าเชื่อถือ แล้วก็ไปเอาคนที่มีชื่อเสียงอะไรต่ออะไรต่างๆมาช่วยกัน ทำให้น่าเชื่อถือขึ้นไปอีก เราดูแล้วเออน่าเชื่อถือ ก็พลอยโดนกันไปเป็นหางว่าวประมาณนี้ ทั้งผู้ที่มารับงานทั้งผู้ที่ไปซื้อ ก็เป็นข่าวดังอยู่ประมาณนี้ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราสาธยายพระไตรปิฎกไปเราก็ต้องพิจารณาใช่ไหม จริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ จาก ราคาห้าพันกว่าบาทเหลือสามร้อยกว่าบาทโอ้ ความโลภเกิดเนี่ยโลภะในนี้เนี่ยชัดเจนเลยไหม ว่าเพราะโลภะคือความโลภ เกิดขึ้น ความอยากได้เกิดขึ้นภายในบุคคลย่อมไม่เกื้อกูล ชัดเป๊ะเลยเพื่อทุกข์ตลอดกาลนานเพราะความโลภ พอรู้ว่าถูกหลอกก็เพราะโทสะเลยทีนี้ พอเวลาโลภะกับโทสะเกิดโมหะครอบอีกชั้นหนึ่งไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังโลภกำลังอยากได้ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังโกรธกำลังโมโห เพราะฉะนั้นตัวสติปัฏฐานที่เราเจริญภาวนากันนั้น ทำให้มีสติ เมื่อมีสติความโลภเกิดก็รู้ว่าความโลภเกิดโทสะเกิดก็รู้ว่าโทสะเกิดจึงไปเห็นโทสะที่เกิดขึ้นในจิตเพราะ ตัวสติ ไป ช่วย กำจัดโมหะอย่างอ่อนๆในเบื้องต้นนะ ไม่ได้เด็ดขาดแต่ว่าณขณะนั้นที่มีสติ ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้จิตของเราถูกโทสะคือความโกรธครอบงำนั้นหลายคนพอปฏิบัติไปก็เอ๊ะ ทำไมความโกรธหรือโทสะของฉันเยอะจังเลย ทำไมมีราคะทำไมมีโลภะเยอะจังเลย เห็นมากเห็นบ่อย เพราะสติที่มีกำลังนั่นแหละ ไปปิดบังถ้าไม่มีสติโมหะครอบอีกชั้นหนึ่งโมหะแปลว่ามืดแปลว่าบอดแปลว่าไม่รู้ ก็คือไม่รู้ว่าโกรธไม่รู้ว่าโลภ ไม่รู้ว่าอยากได้ไม่รู้ว่าหงุดหงิดไม่รู้ว่ารำคาญไม่รู้ว่าโมโห ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นรู้เห็นด้วยตนเองตามที่ตถาคตได้แสดงไว้ จึงเชื่อมั่น นี่เป็นความเชื่อมั่นที่มั่นคงแล้วก็จะไม่ถอยหลัง เพราะรู้เห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงไม่ได้ฟังจากใคร ไม่ได้เชื่อเลื่อมใสตถาคตเพราะฟังอธิบายเพิ่มเติมไม่ใช่ ไม่ได้เชื่อหรือเลื่อมใสเพราะอักษรหรือตัวหนังสือนี้ที่ปรากฏในหนังสือในพระไตรปิฎก แต่เพราะอาศัยอักษร หรือพยัญชนะ หรือคำอธิบายเพิ่มเติม มาประพฤติปฏิบัติจน เห็นหรือรู้ด้วยตนเองจึงเชื่อ อ่านี่คือลำดับขั้นตอนอย่างนี้ ประมาณนี้ เพราะนั้นเนี่ย ในเรื่องนี้ เริ่มต้นที่ เจ้าฤชวีที่ชื่อว่าภัททิยะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็กราบทูลถาม ว่าพระสมณโคดมทรงมีมายารู้มายาเป็นเหตุให้สาวกของพวกเดรัจฉีกลับใจ พูดง่ายๆก็คือว่าพวกเดรัจฉีกล่าวหาพระพุทธเจ้ากล่าวตู่พระพุทธเจ้ากล่าวร้าย พระพุทธเจ้าว่าแย่งสาวกเขา ว่าอย่างนี้เลยก็แล้วกัน สาวกกี่คนกี่คนที่พวกเดรัจฉีส่งมาโต้วาทะกับพระสมณโคดม โต้เสร็จเป็นสาวกหมดเลย ก็เลยโจมตี ว่าพระสมณโคดมทรงมีมารยา ทรงรู้มารยาเป็นเหตุให้สาวกเดรัจฉีกลับใจ แต่ว่านะพวกนั้นเนี่ย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่คิดเลยว่าบุคคลที่มาเป็นสาวกของตถาคตเป็นผู้มีปัญญา เพราะรู้ตามความเป็นจริงเพราะเห็นตามความเป็นจริงด้วยตนเองแล้วจึงยอมเป็นสาวกด้วยตนเอง ไม่ใช่เพราะพระศาสดาชักชวน เชิญชวนบังคับ ไม่ใช่พระองค์ไม่ได้ชวนเลยในพระสูตรนี้ยืนยันชัดเจนว่า เมื่อพระองค์แสดงพระธรรมเทศนาจบ ภัททิยะเลื่อมใสใช่ไหมภัททิยะฤชวีเลื่อมใส ชื่นชมภาสิทธิ์ของพระตถาคต ว่าพระภาสิทธิ์ ของพระผู้มีพระภาค ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ถ้าต่อจนจบก็เปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำบอกทางแก่ผู้หลงทาง จุดประทีปในที่มืด หรือส่องไฟในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีตาดีจักเห็นรูปได้ ข้าพระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ ขอถึงพระผู้มีพระภาค ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต ภัททิยะ เข้าใจ เห็นด้วยปัญญาตนเองจึงเชื่อจึงเลื่อมใส และยอมตนเป็นสาวกโดยตถาคตไม่ได้ชักชวนเลย ซึ่งตถาคตก็ถามยืนยัน ว่า ภัททิยะ เราได้กล่าวชักชวนเธอหรอ เราได้กล่าวชักชวนท่านอย่างนี้เหรอว่าท่านจงมาเป็นสาวกของเรา เถิดเราจะเป็นศาสดาของท่าน ภัททิยะบอกไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลยตรัสบอกว่ามีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งก็คือพวกอัญญะเดรัจฉีนั่นแหละ กล่าวตู่เราผู้มีวาทะอย่างนี้บอกอย่างนี้ด้วยถ้อยคำอันไม่แน่นอนเป็นคำเปล่าคำเท็จไม่จริง ว่าสมณโคดมมีมารยารู้มายาเป็นเหตุให้สาวกเดรัจฉีมานับถือประมาณนี้ แต่ว่าคำว่ามารยาในที่นี้คือคำสอน พระธรรมเทศนาหรือพระธรรมวินัย ทำให้ภัททิยะฤชวีกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มายาเป็นเหตุกลับใจนี้ดีนักเห็นไหมงามนัก ถ้าเกิดว่าญาติสาโลหิต อันเป็นที่รักของข้าพระองค์พึงกลับใจด้วยมารยานี้ จะ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่บรรดาญาติพี่น้องเหล่านั้นเห็นไหม ตัวเองทราบ พระธรรมวินัยที่ตถาคตแสดงไว้ ว่าดีอย่างนี้ยอดเยี่ยมอย่างนี้ อยากจะให้บรรดาญาติสาโลหิตได้ฟังได้เลื่อมใสบ้างได้นำไปประพฤติปฏิบัติบ้าง ไม่เฉพาะญาติสาโลหิต แม้กษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตรก็คือวรรณะทั้งสี่ในอินเดีย วรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตร ถ้าเกิดได้ฟังพระธรรมเทศนาหรือพระธรรมวินัยนี้ จะเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่ หมู่ชนเหล่านั้นตลอดกาลนาน นี่คือความยอดเยี่ยมในพระธรรมวินัยของตถาคต ถามว่าภัททิยลิจฉวีเห็นอะไรจึงชื่นชมยินดีภาสิตตถาคต ประกาศตนเป็นอุบาสก อะไรที่ซ่อนอยู่ในพระสูตรนี้ในเรื่องราวเหล่านี้ ถามว่าเรา รู้ไหมเห็นไหม หรือเฉพาะ พยัญชนะกับอักษรหรือจะรู้อรรถะคือความหมาย ในนี้ประมาณนี้ ซึ่งตถาคตก็ตรัสยืนยัน ว่าคำที่กล่าวอย่างนั้นน่ะเป็นอย่างนั้นคำที่ภัททิยลิจฉวีกล่าวเป็นอย่างนั้น พระองค์ตรัสเลยว่าไม่เฉพาะมนุษย์แม้เทวดา มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกมารโลกหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ทั้งหมดเลยในสามสิบเอ็ดภพภูมิ ถ้าได้รับฟังพระธรรมเทศนาเข้าใจนำไปปฏิบัติ จะเป็นไปเพื่อสุข เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุข แก่หมู่ชนเหล่านั้นทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิเลยทีเดียว อันนี้คือความยอดเยี่ยม ในพระธรรมวินัยในคำของตถาคต ซึ่ง ผู้ที่มาปฏิบัติที่บ้านเพชรบำเพ็ญแห่งนี้ จนถึงวันนี้หลายท่านในที่นี้ ได้รู้เห็นด้วยตนเอง รู้ชัดด้วยปัญญาของตนเองจึงเลื่อมใสโดยไม่หวั่นไหวและ ปรารถนาจะให้ผู้อื่นรู้ตามอยากให้ผู้อื่นรู้ตาม ซึ่ง หลายท่านในที่นี้ก็พูดออกมาเป็นเสียงเดียวหรือแบบเดียวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ว่า ถ้าเกิดว่า พระหรือว่าภิกษุทั้งหลายสาธยายพระไตรปิฎกทั่วประเทศจะยอดเยี่ยมขนาดไหน หมู่ชนทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายสาธยายพระไตรปิฎก ทั่วประเทศ หรือพุทธศาสนิกชนทั่วโลก สาธยายพระไตรปิฎกจะยอดเยี่ยมขนาดไหน อ่านี่คือผู้ที่ได้รู้เห็นด้วยตนเองผู้ที่มีศรัทธาโดยไม่หวั่นไหวจะปรากฏคำพูดนี้ออกมาจากใจ เหมือนกับ ภัททิยะนี่เลย เหมือนกับภัททิยะฤชวีบุตรนี่เลย เพราะนั้น ขอไปภัททิยะฤชวีนะ มีความคิดมีความรู้สึกแบบนี้เลย สำหรับผู้ที่เข้าใจผู้ที่มีความเลื่อมใสโดย ไม่หวั่นไหวหรือเลื่อมใสโดยมั่นคงแล้วก็เข้าใจในคำตถาคต จะมีความคิดแบบนี้แล้วก็จะมีคำพูดนี้ออกมา เพราะนั้นก็อนุโมทนากับทุกท่านเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมา หลายท่าน โดยมีดร.แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญนั้นเป็นประธานที่ ได้ เข้าใจในพระธรรมวินัยเข้าใจในคำตถาคตรู้แนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ด้วยตนเอง รู้ด้วยตนเองแล้ว จึงเชื่อ เริ่มใช้เป็นและหลายท่านเริ่มใช้เป็นเริ่มทำเป็น เริ่มปฏิบัติเป็น เมื่อจิตมีสมาธิเริ่มน้อมเข้ามาสู่จิตหรือน้อมจิตของเราเข้าไปสู่พระธรรมนะ เริ่ม ได้พบได้เห็นสิ่งอัศจรรย์หลายๆอย่าง ในอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของตถาคต ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ นั้นการอนุโมทนา ทุกๆท่านเลย คงอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ให้ ท่านทั้งหลายได้ เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที